นั่นไง เอ้ยเอ้ยเป็นไรเป็นไร เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับลุงปืนมาพร้อมกับ perk ซุ่มยิงมันเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าเรื่องของเราเลยครับขอเริ่มด้วย add-on ก่อนละกันโกคลิปวิกกี้ตัวเนี้ยเวลาเราเล็งเนี่ยจะลดระยะการได้ยินของหัวใจเราลงแปดเมตรต่อมาเหรียญตาของมาเชลตัวนี้ก็จะลดระยะการได้ยินของหัวใจเราลงอีกสี่เมตรคราวนี้เป็น perk เนาะสอดส่องและทำร้ายตัวนี้ก็ลดเสียงหัวใจเหมือนกันแปดเมตรเวลาที่เราไม่ได้ไล่ล่าใครเมื่อเวลาเราไล่ล่าเนี่ยเสียงหัวใจเราจะเพิ่มแปดเมตรนะสามตัวนี้ที่เพิ่งแนะนำไปก็คือเวลาเราเล็งยิงเนี่ยหัวใจเราจะเบามากๆมันก็เลยมีโอกาสทำให้เซอร์นั้นสับสนแล้วก็ทำให้เรายิงโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยก็ได้ผมก็เลยเอา add-on ตัวนี้มาด้วยความบาดหมางตัวเนี้ยเวลามีใครซ่อมเครื่องปั่นไฟสองคนเนี่ยมันจะเกิดสีเหลืองมันก็จะช่วยให้เรารู้ว่าตรงนั้นมีเซอร์อยู่แล้วเราก็จะแอบไปยิงเซอร์ในขณะที่เขาปั่นไฟได้ต่อมาเก็บของดีไว้ที่หลังตัวนี้ก็เมื่อตีธรรมดาแล้วจะ cooldown ไวเนาะก็จะสามารถเก็บชาร์จได้แปดชาร์จชาร์จละ สี่เปอร์เซ็นต์ สุดท้าย perk คู่กับเขาเลยเนาะอำมหิตฉับไวตัวนี้เวลาตีธรรมดาเนี่ยก็จะเดินไว ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบวินาทีโอเคประมาณนี้ครับทุกคนก่อนจะเข้าไปในตัวเกมผมอยากจะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยแล้วก็ดีใจมากเลยที่มีคนชอบก็หากใครดูคลิปจบแล้วฝากถูกใจเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับไปกันดีกว่าครับ เวลาใครเซตด่านมาอะไรแบบนี้ ใจไม่ดีเลยว่ะทุกคน คือคิดไว้เลยเขาถนัดแน่นอนอะ เดี๋ยวมาเริ่มบ้านใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งเล็งเล็งไว้ โอเคนี่นี่เล็งเดินแม่งเลย ชัดชัดอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว นั่นแตะเครื่องด้วยไม่รู้ตัวทุกคน อ่า รู้อีกทีเราถึงตัวก่อนแล้ว ถูกต้องเอาไว้ อย่าโยกอย่าอืม กูก็กั้นหายใจยิง ไม่โดน โอเค ถูกต้องพะหนุ่ม ไม่อยากเจอเขาตัวแรกเลยนะมันเป็นขาแมงมุมไงเราเราไม่ได้เก็บ Save the Best เราอะ มีรอย มีรอยเลยวะ เดินไปเหรอ ก็ไม่มี ระแวงไปเองมั้งทุกคน เขาก็ต้องหนีแหละใครจะแอบเดินมา โอ้เสียงดังเสียงดังเสียงดัง เล็งครับเล็ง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  เออไม่รู้ตัว ถูกต้องทุกคนอดัม เสียงหัวใจเบาจริงนะ เฮ้ยเฮ้ย เออสเต็ปโอ้ยมีระเบิดด้วย อ่ามีระเบิดด้วย อุ้ยไฟฉาย โอ้เคาะไม้ไปเคาะไม้ขู่ ผมว่าใช่ว่ะสเต็ปนี้ว่ะ สเต็ปสเต็ปตู้อะ ที่แบบพาพา พาวิ่งรอบบ้านใหญ่แล้วก็เปิดตู้ใส่อ่ะ
Uh-oh.
เมื่อกี้เมคปะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยคนนี้ก็มีเปิดตู้ โอเค เอาวะ ประมาทไม่ได้แล้ววะ โอ้ เมื่อกี้กั้นหายใจยิงเลยเนี่ย เออ <laughs> มาขอก่อน แกเขิน ขอภาพสวยๆไม่ได้เหรอวะ พอทุกคน ไปกูขึ้นไปหาก็ได้ <laughs> นี่ไง ลงไปข้างล่างแล้ววะ โอ้โห ก็รู้ว่าเขาเล่นตู้ ไอ้พวกนี้นี่ ยังยัง โอเค เออเขามาทำไมมาทำไม โอเคมันต้องมันต้องอย่างนี้ดิ ถูกต้อง มีแทงหลังปะวะ นั่นไง กูลืมอีกแล้ว แทงหลังแปลว่าแทงหลังก็ไม่มีอะเนาะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้ ดีๆก็ปวดคอว่ะทุกคน <laughs> เมื่อกี้ผมหน้าชิดกำแพงแล้วนะเว้ย ไปเลย อือ แม่งอุ้มเลย เฮ้ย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 เกินไป <laughs> เกินไปเกินไป โอ้โห เจอตี้สี่แบบนี้อีกแล้ว ไม่ใช่ว่ามีเปิดตู้ทุกคนเลยนะ ช่วยไวด้วย เคาะก่อน มันจะเสร็จแล้ว เมื่อกี้รีบอุ้มไง ไม่ไม่ได้มาเคาะ ไปทางไหน ไปข้างๆเนาะ เดี๋ยวเดินเดินเลงเดินเลง เสียงใครเดินวะ เมค เอาฮิวเสร็จแล้ว ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ด้วย โอ้โห ตีนี้แม่งมีของว่ะ ยากว่ะ แล้วยิงไม่ค่อยโดนเลยนะผมอ่ะ คือแบบเอวเอวหวาน เอวหวานทุกคน ว่าแม่งเดินตีดีกว่ามั้ง เคาะก่อน ไม่ใช่ตู้อีกนะ โอเค ใจหายเลยนึกว่าจะ เออ ออกไป เออ ฝืนเหรอ ฝืนเหรอ เอาไป หัวใจเบา หัวใจเบา ถูกต้อง เขาฝืนหรือเขาไม่รู้วะ balance ด้วย โอ้ เขาเซตมาดีว่ะ อุปกรณ์ครบเครื่องเลย สำหรับด่านนี้ โอ้ มายิงแล้วทุกคน แม่งเอลดี โอ้ย เอ้ยเอ้ยเป็นไร เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้อเลียนว่ะ หล่นหมดเลยผมตีลมตีอะไร ไป มายืน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
But I cannot see. I'm legally blind.
อะไรไอคนนี้ใครอีกวะเนี่ย หมอช่วยสองคนเลยเหรอ มันจะเกินไป เดอะไวท์ หาผู้พัฒนาแม่ง
ขืนส่องนานๆตาจะบอด
เฮ้ยเฮ้ย ระเบิด มึงบูลลี่กันไหมวันเนี้ย ไม่ไม่ไม่ ล้มไป ไอ้พวกนี้ หลอกหลอกโอ้ตีลม โดนไว้ดิ อ่าถูกต้อง เดี๋ยวไม่กล้าอุ้มแล้ว แม่งโคตรแฟมเลยว่ะเห็นอุปกรณ์ป่ะระบงระเบิดไฟฉายเปิดตู้ด้วยอ่ะ เซตด่านอีก เช็คก่อนทุกคนเช็คเช็ค เดี๋ยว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  อ่ะ ไม่มี แหมแล้วก็นอนหน้าตู้กูก็ผวาเอ้ยอืม ยืนตรงนี้เลย ท่านผู้พัฒนา เอาไป ส่งพิซซ่าใช่ไหม โดนแน่ เออ ช่วยกันแล้วทุกคน โอ้โห ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยว่ะ แล้วเมื่อกี้เขาตายยากป่ะตอนตีเดอะไวท์ต้องตีสามทีอ่ะ เสียหมดเลยอ่ะ Save the Best ผม โอเค ขอเครื่องก่อนทุกคน จูนใหม่ ต้องจูนใหม่แล้วเดี๋ยว ต้องเคี่ยวแล้วพวกเนี้ย เล่นดีนะดีดีเลย ดีดีจนเออเออ ไม่ได้ใส่ลูก เอวหวานเอวหวาน ไม่ยิงแล้ว กูเดินตีแล้ว ขู่ แล้วโหแล้วมายืนหน้าตู้ เปิดนั่นไงนั่นไง มีไฟฉายอีกสองไม่บอดกูไล่แล้ว ไม่โดน โอ้เป่าปากทุกคน โอ้หล่นหมดแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเลย เออ เออเออหวานกันนัก เฮ้ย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 ยังเดินอยู่ ใครเดินวะ หมาผู้พัฒนา เอาไป เหลือแค่ดำแล้วทุกคน ติดเล่นกันใช่ไหม โอเค บทบทมันจะง่ายก็ง่ายนะ ก็ถือว่ามันไปอีกอารมณ์หนึ่งนะทุกคน เดินเลยเดินเลย เราเดินเลย เราห้ามประมาท เผื่อเขามีหลุดตะของไง นั่นแน่ <laughs> เออ ธรรมดาที่ไหนโอ้ ยังจะเอามาแถมให้อีกไม่เอาแล้ว ลงไป สลับกัน โอเค หมูแม่นตอนท้ายทำไมวะ ทั้งเกมมายิงไม่โดน จัตุรัสพินาศ เอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิมือปืนมันต้อง ได้มีที่โล่งๆให้ยิง ไปทุกคนเครื่องไกลสุด ตามคอนเซ็ปต์เราเรามาซุ่มยิง เฮ้ย <laughs> ยืนใจเย็นยืนใจเย็น ยืนใจเย็นเปลี่ยนลูกด้วยแหละ ใครเอ่ยเควนติน เฮ้ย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  มึงพวกเดียวกันเมื่อกี้ปะเนี่ย อะไรวะแม่งหืม ยิงขยงตู้อยู่มาเจอคนเปิดตู้ พอพอ พอ อ่ะมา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  มองไม่เห็นว่า เอาลุกแล้ว เอ๊ะมามาจังหวะเขาแตะพอดีมองไม่เห็นเลย มาซุ่มยิงนะเนี่ย โอ้เมื่อกี้ขยงตู้ไปเลยนะเว้ย เออเออเออ ให้ได้โชว์บ้างสิวะ แม่ง สาวบันโพนี่โก้จริงๆ เออ อ้าว อ่า ไอ้นี่ก็มีเปิดตู้อ่ะทุกคนเฮ้ยโอ้โห ผมว่าผมจบตานี้ผมแม่ง นอนเลยว่ะ เมื่อยคอเมื่อยไหลหมดเลย ขาแมงมุมกูก็ตีแล้ว มา ไม่สนใจแล้ว โอ้โหมัน โอเค คือแม่งตึงตึงไม้ตึงคอตึงมือหมดเลยนี่เล่นเล่นแล้วเจอแบบอย่างนี้สองตาติดกันแล้ว หมดแรง เขาเลือกมาให้เปล่าวะ ไอ้ห่าแม่งเกมแม่งเหมือนไล่กูแบบมึงไม่ต้องเล่นอะไรเงี้ยมาเจอกับไอ้พวกเปิดตู้อ่ะ เออ อันนี้ก็ ปั่นเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ไม่ได้เกรงกลัวกันเลย headshot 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 ไม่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  ไม่ไปกูเฝ้าแล้ว ไอ้พวกนี้แม่งเป็นเหยื่ออารมณ์ ต้องเล่นแบบจังไรแล้วทุกคน เล่นดีๆไม่ได้มา ไอ้คนนี้ก็เปิดตู้เอาไป อุ้ยกระโดดเงียบด้วย เข้าตู้เงียบแบบนี้ใช่ไหม หมาวะ หมาวะผมเอาเฟสสองโอเคสวย ได้เฟสสองทุกคน ถูกต้องเควนติน เควนติน ล่วงไป ไปหาสาวบางโพก่อน อ้าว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 ไปเลยเฮ้ย อุ้มสาวบางโพก่อนทุกคน เขาน่าจะรีโคฟเต็ม ถ้าไปบ้านหลังใหญ่ทันก็โอเคหน่อย โอเค รีบไปบ้านหลังใหญ่ อ่าช่วยแล้วไม่ทันทุกคน แหม่ มาเควนติน ยิงไม่ พอยิงไม่โดนบ่อยๆนี่ความมั่นใจมันเสียหมดเลยนะ ปัดโธ่ ไปไหน อ้าว อ๋อมีมีวิ่งไววิ่งไว โอเค ต้องใจเย็นแล้วทุกคน ยิงใกล้ๆเนี่ยแหละยิงไกลๆแม่งไม่เคยจะโดน ขออยู่ใกล้เลย โอเค ไปรีโคฟกันหมดแล้ววะทุกคน โอเคไม่มีเสียง รีโคฟครบทุกคนละ ช่วยแล้วทุกคนเฮ้ยเสียงอะไรวะ เออมันต้องอย่างนี้ดิ เฟสสองใช่ไหมคนเนี้ย ไปเลยคนแรก ไม่ปลานีทุกคนห้ามปลานีซ้ำได้แม่งซ้ำเลย เป็นเหยื่อลมอู้โดนเปิดตู้สองตานี่หน้าเน้อไปหมดเลยนะ เอออันนี้ อันนี้เครื่องเหลืองเครื่องเหลือง ตามคอนเซปต์เราทุกคน แอบยิงแอบยิง ถูกต้องเออ แม่งโดนเดวิดว่ะ ถ้าโดนคนตินเมื่อกี้ ล้มเลยเนี่ย ยังดีถึงถือว่าได้ ได้เอา perk มาแล้วได้ใช้ โอเค ถูกต้องพ่อหนุ่ม พาลงบ้านหลังนี้เลย เข้าห้องใต้ดินเลยทุกคน ต้องเล่นแบบ จังไร ใช่วะ ไม่ใช่ เอ้ยอยู่อ๋อตัวมันดำ แม่งเนียน สีตัวมันเนียน เอ้ย เอาวะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดวิดเขาปล่อยมือเหรอ อ้าวเรียบร้อย เดวิดดึงมือกระทืบเครื่องก่อนแล้วกันทุกคน น่าจะมาสองคนหรือเปล่า สองคนมิเคล่ากับ กับใครอ่ะ กับ กับลาล่าคอปอ่า น่าจะมาด้วยกันสองคนนี้ แหม แค่นิดเดียวเอง นี่เสี้ยววิเลยนะนี่ รอดตัวไป อ่าอ่าอ่า เออ นี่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  โอเค เสียงหายใจดังเฮือก รู้ตัวอีกทีก็เหลือเครื่องเดียวแล้วทุกคน เอา อือหือ ก็ลืมตลอด ไม่ได้ลืมหรอกแบบ ยังไงวะ เมื่อกี้เขาเข้าตู้แบบ ไม่มีเสียงอ่ะ ไม่รู้ตัว โอเค เหลือสองคนก็ ถือว่าง่ายแล้วครับ ไปแล้วทุกคน ไปไหนวะ จินตนาการ เอาไปนู่นนี่วะ <laughs> ไอ้ด่านนี้แม่งแอบพุ่มไม้เยอะ แอบพุ่มไม้เยอะ ต้อง ต้องเช็ค ต้องเช็ค ยืนมองเสียเวลาตีแม่ง อ่า เดินเหยียบพุ่มไม้ไปเลย เดินติดนี่ตีผัวเลยเนาะ อ่า อ่า เนียนเนียนเนียน ถูกต้อง เอาไปหนึ่งแผลครับ อ่า หลอกหลอก โอเค เหลือคนเดียวครับ อันนี้ง่ายหน่อย เขาเจ็บอยู่ ค่อยเดินฟังเสียงเอา มีรอยครับทุกคน ด้านหน้า ด้านหน้า อ่า ไอ้ตู้นี้ชัวร์ ออกมาเลย มอบตัวซะดีๆ โอ้โห มัน โอ้โห คือสตันไกลเหมือนกันเนาะ ไม่ต้องมาแตะ โอเค ฉันไม่ยิงแล้ว ฉันเดินตีเนี่ยแหละ โอเค mission complete ครับทุกคน ถือว่าได้ได้ใช้อยู่เม็ดสองเม็ดเนาะ แม่งเจอสเต็ปตู้สองตาเลยว่ะ เจอแบบนี้สองตาติดนี่คือแบบ โอ้โห มึนเลย มึนตึ๊บเลย ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ